เอาแล้วนะโอ้โห ไม่แน่นะเราอาจจะได้เห็นเนย์มาร์กับโรนัลโด้ได้เล่นด้วยกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะในปีหน้า
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
ท็อดโบรี่นะมหาเศรษฐีชาวอเมริกันนับแสดงความต้องการอย่างชัดเจนนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนพอตเตอร์นะในการคุมทีมและการเสริมทัพ ในขณะเดียวกันนะกุนซือชาวอังกฤษนะก็ยินดีที่จะรับฟังสิ่งที่เจ้าของสโมสรต้องการเช่นกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะกองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสนะครับซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของโบรี่นะเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว มีโอกาสที่ย้ายมาร่วมทีมสิงโตน้ำครามเชลซีนะครับเนื่องจากพอตเตอร์นะประกาศชัดเจนว่าไม่ปฏิเสธหากจะได้ร่วมงานกับ CR7 ในส่วนของเกมรุกนะไม่ใช่แค่โรนัลโดนะเท่านั้นนะที่มีข่าวกับทีม เพราะว่านักเตะอีกรายนะที่ล็อกเป้านะนั่นก็คือเนย์มาร์นะหัวหอกจอมลีลาของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะซึ่งพวกเขานะให้ความสนใจมานานแล้ว และอยากได้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้นะแต่น่าเสียดายที่การเจรจานะไม่สำเร็จสำหรับอีกคนนะที่เชลซีต้องการนะก็คือการปรับแก้ในทางฝั่งของแนวรับนะครับพวกเขานะถึงแม้ว่าจะได้ตัวคาริดูคูลิบารีกับเวสลีย์โฟฟาน่ามาร่วมทัพแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม แต่ดูเหมือนทั้งคู่นะยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ชื่อของมากินยอสนะเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมของเปแอสเชเป็นที่หมายปองของเชลซีเป็นอย่างมากในปีหน้านั่นเองนะครับแม้ว่าการที่จะคว้า 3 เป้าหมายที่ต้องการนะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมหาศาลนะครับแต่ดูเหมือนว่าโบลี่นะก็พร้อมที่จะจ่ายไม่อั้นเพื่อสร้างทีมในฝันของเขาขึ้นมา แม้ว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะจะจ่ายไปไม่น้อยนะสำหรับการเซ็นสัญญากับคาริดูคูลิบารีเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วก็มาร์คคูคูริยานะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเสี่ยท็อตนะที่ยอมจ่ายไม่อั้นอยู่แล้วอีกครั้งนะครับในต้นปีหน้านั่นเองสำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นนะรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วม donate หรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ